ก็กลายเป็นประเด็นที่โลกโซเชียลจับตามองกันหนักมากเลยนะคะ ถึงกรณี ดิไอคอนกรุ๊ป ที่มีผู้เสียหายจำนวนมาก ที่อ้างว่าเหมือนถูกหลอกขายฝัน เสียเงินจำนวนมากเป็นแสนเป็นล้าน บางคนถึงกับสิ้นเนื้อประดาตัว บางก็ฆ่าตัวตายเลยล่ะค่ะ ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีดาราตัวท็อปในวงการบันเทิงเข้ามาเอี่ยวด้วย และหนึ่งในนั้นก็คือกันต์ กันตถาวร พิธีกรชื่อดังทางช่อง Workpoint ที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาประกาศยุติบทบาทหน้าที่พิธีกรทั้งหมด พร้อมออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวให้นักข่าวได้รับทราบ พร้อมยืนยันว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์ และไม่ได้เป็นหุ้นส่วนกับทางบริษัทเลยแม้แต่น้อย นอกจากนั้นยังบอกว่าที่คนเรียกว่าบอสกันนั้น เขาแค่ให้เกียรติค่ะ ไม่ได้เป็นบอสอะไรทั้งนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดก็แชร์โพสต์ที่คุณพลอยภรรยาสุดที่รักของกันได้โพสต์ถึงเรื่องคนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องคุ้มครองอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะ โดยโพสต์ประมาณว่าเชื่อมั่นในความดี ความสุจริตและยึดมั่นในความบริสุทธิ์ใจ คิดดีทำดี เจตนาดีไม่คิดเบียดเบียนใคร ขอบุญกุศลที่ลูกได้ทำมาทั้งหมด ขอให้ความจริงปรากฏเร็ววันด้วยเถิด ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกป้องคุ้มครองทุกคนที่เป็นคนดีก็ไม่รู้ว่าโพสต์ให้ใคร หรือโพสต์ให้กำลังใจตัวเอง หรือใครกันแน่นะคะ ก็ถูกของคุณพลอยแหละค่ะที่บอกว่าคนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องอยากจะคุ้มครองอยู่แล้ว แต่ถ้าใครที่ไม่ดีก็ต้องได้รับผลกรรมไปนะคะ ซึ่งประเด็นดิไอคอนคุณพลอยก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยตรงที่ว่าคุณพลอยก็เคยเปิดขายคอร์สด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่รู้ว่าเสี่ยงผิดกฎหมายต้องโดนตรวจสอบเหมือนสามีของเธอด้วยหรือเปล่า ยังไงเรื่องนี้ก็ต้องติดตามชมกันต่อไปค่ะ